สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆที่กำลังดูอยู่ทางบ้านทุกคนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดภาคเรียนนะคะ เด็กๆคุณครูน้ำฝนมีเนื้อหาเกี่ยวกับการท่องจำนะคะ พยัญชนะไทยนะคะ พยัญชนะไทยของเรานะคะ มีทั้งหมด 44 ตัวที่เราเคยท่องกันในห้องเรียนนะคะ คุณน้ำฝนเป็นห่วงเวลาเด็กๆ ปิดภาคเรียนกลัวเด็กๆจะลืมพยัญชนะไทยของเรานะคะ ก็เลยทำคลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะมาทบทวนความรู้พยัญชนะไทยให้กับเด็กๆนะคะ มีวิธีการท่องยังไงอ่านยังไงนะคะคุณครูน้ำฝนมีมาฝากเด็กๆในคลิปนี้นะคะ ในส่วนของการเขียนเดี๋ยวเราจะ นำไปในคลิปต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้เวลา เยอะเกินจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้การท่องจำนะคะ การอ่านพยัญชนะไทยของเราในคลิปนี้กันเลยนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ไปท่องจำพยัญชนะไทยพร้อมกันกับคุณครูน้ำฝนเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ คุณครูน้ำฝนจะพาเด็กๆท่องทีละตัวแล้วก็ท่องไปช้าๆพร้อมๆกันนะคะสำหรับใครที่ท่องได้แล้วก็ท่องไปพร้อมกับคุณครู แต่ว่าถ้าใครที่ยังจำไม่ได้ก็ท่องตามคุณครูนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวค่ะ พยัญชนะตัวที่ 1 กเอ๋ย กไก่ กเอ๋ย กไก่ ขอไข่ ในเล้า ขอไข่ อยู่ในเล้า ท่องได้สองแบบนะคะ ขอขวดของเรา ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา คอระฆังข้างฝา งองูใจ กล้า งองูใจกล้า จอจานใช้ดี จอจานใช้ดีชอชิงตีดัง ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามที ซอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กัน หรือจะอ่านว่าชอกะเชอคู่กันก็ได้นะคะ ยอหญิงโสภา ยอหญิงโสภา หรือจะอ่านว่ายอผู้หญิงโสภาก็ได้นะคะ ดอชะดาสวมพลัน ดอชะดาสวมพัน ตอปะตักหุนหัน ตอปะตัก หุนหัน ถอฐานเข้ามารอง ถอฐานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาว ทอนางมนโทหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเนนไม่มอง นอเนนไม่มอง ดอเด็กต้องนิมนต์ ดอเด็กต้องนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกขน ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม ทอธงคนนิยม นอหนูฝักใฝ่ นอหนูฝักใฝ่ บอใบไม้ทับถม บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา วอแหวนลงยา สอศาลาเงียบเหงา สอศาลาเงียบเหงา สอฤษีหนวดยาว สอฤษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า หอหีบใส่ผ้า ลอจุราท่าผยองลอจุราท่าผยองออ่างเนืองนองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโตฮอนกฮูกตาโต เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆกับการท่องจำพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะเมื่อกี้เราท่องจำแบบช้าไปแล้วนะคะรอบนี้เราจะมาท่องจำพร้อมๆกันท่องไปพร้อมกันแบบเร็วๆเลยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปเลย พยัญชนะไทยมี 44 ตัว ก็เอ๋ยกอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขังคอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี สอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กัน ยอผู้หญิงโสภาดอชฎาสวมพันตอปะตักหุนหันถอฐานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ ต่อเต่าหลังตุงถอถุงแบกขนทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม นอหนูฝักใฝ่บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง พอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไปลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา สอสาราเงียบเหงา สอฤษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้าลอจุฬาท่าพะยอง ออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับการท่องจำพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะ คุณครูน้ำฝนก็ฝากให้เด็กๆเป็นการบ้านในการท่องจำเพื่อที่เราจะไม่ได้ลืมเนื้อหา เกี่ยวกับพยัญชนะไทยของเรานะคะ เด็กๆอยู่บ้านก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้ เริ่มอากาศหนาวเย็นแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวันเปิดเทอมแล้วก็คลิปต่อๆไปนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูน้ำฝนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ